ตำรวจไซเบอร์จับเครือข่ายหลอกเทรดหุ้นบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่อ้างลงทุนเริ่มต้นแค่ หนึ่งพัน บาทสุดท้ายเหยื่อสูญเงินไปเกือบ สอง ล้านบาทเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวจริเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งนะฮะได้มีการส่งสายสืบเนี่ยนะฮะไปจับกุมตัวผู้ก่อเหตุครับแล้วก็มีการแถลงข่าวการจับกุมเครือข่ายมิจฉาชีพอ้างตัวมาจากบริษัทยักษ์ใหญ่ชื่อดังหลอกลวงให้ลงทุนเทรดน้ำมันผลตอบแทนดีผู้เสียหายก็หลงเชื่อนะครับโอนเงินออกไปจำนวน สามสิบเก้า ครั้งสูญเงินเกือบ สอง ล้านบาทนะฮะความคืบหน้าล่าสุดนะครับทางด้านสอทหรือว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะฮะทำการเร่งสืบสวนสอบสวนกรณีที่ว่ามีผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีว่าพบประกาศบน Facebook นะฮะให้ชักชวนร่วมลงทุนเทรดน้ำมันโดยสามารถเริ่มต้นที่เงินจำนวน หนึ่งพัน บาทแล้วก็จะได้รับผลตอบแทนสูงขึ้นตามจำนวนเงินที่ได้ลงทุนไป ผู้เสียหายเนี่ยเกิดความสนใจครับจึงได้มีการติดต่อโดยการกดลิงก์เพื่อเพิ่มเพื่อนในแอปพลิเคชัน ไลน์ ต่อมานะครับก็จะมีผู้อ้างตัวว่าเป็นฝ่ายบริการและก็โบรกเกอร์เข้ามาแนะนำวิธีการลงทุนในทุกขั้นตอนตั้งแต่การเปิดพอร์ตวิธีการและก็หมายเลขบัญชีธนาคารในการโอนเงินเข้าในพอร์ตมีฝ่ายบัญชีและก็ฝ่ายการเงินแนะนำวิธีการถอนเงินออกจากระบบโดยหลังจากที่ผู้เสียหายหลงเชื่อนะครับได้มีการโอนเงินไปยังบัญชีธนาคารของกลุ่มมิจฉาชีพจำนวนหกบัญชีทั้งหมด สามสิบเก้า ครั้งนะครับรวมเป็นเงินกว่า หนึ่งล้านแปดแสน บาทนะครับต่อมาไม่สามารถถอนเงินออกจากระบบได้ผู้เสียหายก็รู้ตัวว่าถูกหลอกแล้วจึงได้มาแจ้งความร้องทุกข์นะครับต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะสทหนึ่งเนี่ยสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหานะฮะนายนัท นะสงวนนามสกุลแล้วกันซึ่งเป็นผู้ต้องหากระบวนการดังกล่าวได้ตามหมายจับเลยนะฮะของศาลอาญาพระโขนงนะฮะแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยการแสดงตนเป็นคนอื่นร่วมกันโดยทุจริตหรือว่าโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือว่าปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือว่าบางส่วนหรือว่าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนโดยทำการจับกุมได้ที่บ้านพักนะฮะที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนนะครับเบื้องต้นผู้ต้องหาก็ยังไม่ขอให้การใดๆนะครับ ตำรวจไซเบอร์ก็เลยขอประชาสัมพันธ์มายังพี่น้องประชาชนว่าในปัจจุบันนะครับมิจฉาชีพเนี่ยมีการปลอมแปลงตราสัญลักษณ์รวมถึงภาพผู้บริหารของบริษัทที่มีชื่อเสียงเอาไปใช้และก็สร้างความน่าเชื่อถือรวมไปถึงมีการแอบอ้างหน่วยงานภาครัฐต่างๆธนาคารบ้างขอให้ประชาชนเนี่ยหมั่นสังเกตโดยมีจุดสังเกตว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพเช่นการันตีผลตอบแทนนะฮะโดยที่ว่าไม่มีการลงทุนใดๆที่สามารถการันตีผลตอบแทนได้หรือว่าให้ผลตอบแทนที่สูงเกินจริงโดยก่อนลงทุนนะครับควรตรวจสอบรายชื่อผู้ประกอบธุรกิจในตลาดทุนที่ได้รับอนุญาตด้วยแล้วก็ตรวจสอบว่าประเภทใบอนุญาตตรงกับบริษัทที่อ้างถึงหรือไม่หรือหากว่าเป็นการลงทุนควรโอนเงินเข้าบัญชีปลายทางที่เป็นชื่อ ผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับอนุญาตไม่ควรจะเป็นบัญชีบุคคลธรรมดานะครับและหากว่าพบการโฆษณาชักชวนลงทุนที่ไม่น่าไว้วางใจสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์บริการประชาชนนะครับกลตโทรหนึ่งสองศูนย์เจ็ดกดสองหรือว่าสายด่วนศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งฮะแล้วก็ฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสาม สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาด้วยนะครับ